รีวิวอ่างศิลาบางนา ร้านอาหารทะเลซีฟู้ดที่มีความสดมากนึกว่าไปนั่งกินที่ชลบุรี ราคาดีรสชาติอร่อยบอกเลยค่ะว่าอยากให้ไปลองมากๆเลยค่ะ ขับรถที่ถนนใหญ่นะคะ เส้นบางนาตราดหน้าหมู่บ้านกฤษดานครเจอแล้วค่ะอ่างศิลาบางนาหาง่ายมาก ร้านใหญ่ที่จอดรถเยอะไม่ต้องกลัวเลยค่ะ ร้านเขานะคะก็จะมีโซน outdoor แบบนี้ด้วยนะคะ ใครชอบแบบไหนก็เลือกเอาได้เลย ส่วนเรานะคะเลือกเข้าไปนั่งในห้องแอร์ค่ะ ห้องแอร์ก็จัดแบบอย่างดีวิวสวยมากๆนะคะ เห็นไหมคะทุกคนค่ะ ร้านเขาก็จะมีการออกแบบแบบปูหอยทะเล สื่อความเป็นร้านอาหารทะเลที่น่านั่งมากๆ นี่เป็นเมนูนะคะ มีเมนูอาหารทะเลให้เลือกหลากหลายมาก เมนูแรกของเรานะคะ นี่ค่ะ กุ้งเผาเยิ้มมากๆ ทุกคนค่ะที่สำคัญนะคะน้ำจิ้มอร่อยมากรสเด็ดกินกับข้าวคือจึ้งมาก เมนูที่ 2 เป็นยำโคตรทะเลที่โคตรทะเลจริงๆ มีไข่ปลาริวกิวกุ้ง ปูข้าวโพดยอดมะพร้าวอร่อยมาก จานนี้คือเด็ดมากปลากระพงทอดซอสมะขามแล้วตัวใหญ่มากคือน้ำแบบมะขามอร่อยจริงทุกคน เมนูต่อมานะคะนี่ค่ะหมึกนึ่งมะนาวหมึกตัวใหญ่น้ำอร่อยสดร้อนๆจึ้งต่อมานะคะ ทะเลผัดผงกะหรี่มีทั้งกุ้งและหมึกซึ่งตัวใหญ่สุดๆ และเมนูสุดท้ายข้าวผัดทะเลรวมมิตรจานใหญ่อร่อยมาก โดยภาพรวมนะคะ เราให้แบบ 10 เต็ม 10 เลย ใครอยากทานอาหารทะเลแนะนำอ่างศิลาบางนามากๆเลยค่ะ เปิดทุกวันเลยนะคะ ตั้งแต่ 11 โมงถึง 3 ทุ่มมีที่จอดรถหน้าหมู่บ้านกฤษดานคร 21 ค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ